และในคลิปนี้เราจะไปทำห่วงสำหรับลอยต้นไม้น้ำครับ บูเซปของผมอันนี้มันยังเป็นใบบกอยู่ ฉะนั้นต้องลอยไว้ก่อน อุปกรณ์ก็จะมีสายให้น้ำเกลือแล้วก็สายให้อาหารนะครับ ซื้อได้ตามร้านขายยา หาง่ายสะดวกเหมือนกัน แล้วก็ห่วงจุกสำหรับติดกับตู้ปลาที่เราคุ้นเคยครับ ผมก็เอาสายขนาดเล็กที่เป็นสายน้ำเกลือ ใส่เข้าไปในสายที่เป็นสายให้อาหารมันจะพอดีกัน สายนี้ผมก็จะวัดขนาดให้ได้ตามที่ต้องการว่าวงเล็กหรือวงใหญ่ แล้วก็ตัดออกมา แล้วก็ไปใส่เสียบกับท่อที่ขนาดใหญ่กว่า เท่านั้นเองครับ พอดีกันเลย มีความแน่นพอสมควร เสร็จแล้วก็ไปใส่กับตัวหัวจุกที่ไว้ติด หรือถ้าเราไม่ใส่ก็ไปลอยไว้บนผิวน้ำก็ได้นะครับ การเอาต้นไม้น้ำมาลอยไว้แบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะทำกับไม้ที่เป็นใบบกอยู่ แล้วต้องการให้มันค่อยๆปรับตัว ให้เป็นใบน้ำก็มาลอยไว้ก่อน จะมีความปลอดภัยใบอาจจะละลายน้อยลงครับ และข้อดีของห่วงสายยางนี้นะครับ มันก็สามารถจะลอยน้ำได้ด้วย เอาไว้เป็นที่ให้อาหารปลาได้ เป็นแบบง่ายๆ เอาสายยางสองอันมาเสียบกันอีกแบบนึงนะครับ ผมใช้กาวแปะ แล้วก็อีพ็อกซี่เคลือบตรงผิวมันอีกทีนึง แบบนี้ก็จะแน่นหนาหน่อย แล้วก็ดูสวยงามมากขึ้นครับ ลอยน้ำได้ดี